หนาวหนาวมาฮอด ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย กราบสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนเนาะ
เฮือนรับว่าสิถามแต่เจ้าเพิ่นจะกู้เพิ่นว่าไปออกเอาข่อยขึ้นไปส่งก่อนนะเขาเจ้า เขาเจ้ามาแจกพี่น้องเขาเจ้าได้ กับยาคู
เอื้อยเพิ่นนี่ก็มาหับเอาเฮาแหละพี่น้องเอ้ยเจ้าน่ะอยู่บ้านสองคอนบ่เอื้อย
โดยข่อยเป็นแม่บ้าน
โอ้แม่บ้านพี่น้องเอ้ยบ้านสองคอนบ่อนเฮาสิไปแหละพี่น้อง จักลำหาเอื้อย
คันว่าบ่พอลำนึงก็
ยันสองหั่นแหละของก็หลายคนก็สิบห้าคนเด้อเอื้อย
สองเนาะ
โดยคนสิบห้าคนของก็เครื่องรถ หนาวเด้ สิอวยรถไปลงถ่านนะพี่น้องถ่านนี่มันลงยาก ตอนอยู่ในรถฮ้อนฮ้อน
แล้วยัง
ไปเอื้อย
แล้วจะน้อยเกิน
โดย
รู้สึกว่าเขาต้อง
พี่น้องเอ้ยน้ำเซ่ก็ยังหลายกว่าปีนั้นแล้วจ้เฮามาปีนั้นเห็นขี้ทรายเบิดแล้ว เพื่อนเขาเจ้าบ่มีผู้อยู่พี่น้อง เขาเจ้าปบหนีไปแล้ว ขวกเอาเหือพี่น้องเอ้ยเหือก็ตีโค้งว่าซั่นพูนพูนพูน เหือตีโค้งแล้ว โอ้ยเป็นตะม่วนพี่น้องเอ้ย โค้งโค้งโค้ง กำลังทยอยพี่น้องเอ้ย แต่น้ำกะ ยังแดงยังแห้งเขาเจ้าว่าน้ำขึ้นนี่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
สบายดีจ้าพี่น้อง มาอยู่ประแดกซอยเนี่ย
นะ เจ๊กับผู้บ่าวนะพี่น้องผู้ผู้ผู้จองเขาอยู่ เพิ่งด้วย <laughs> เจ๊มาล่านะเห็นผู้ชายมาได้ มาอีกด้านหนึ่งบ่เอ่ย โอ้ตะพังก็สั้นขนาด ถ่าก็บ่ไกลๆหนึ่ง เดี๋ยวขึ้นมาเมียนรถบัดนี้ เอารถไปเข้าห่มเมียน เพื่อที่ เฮ็ดบุญเฮ็ดยากพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบาปนะ ความเว้าเนาะเรียกก็บาปแหละพี่น้องเอ้ย เมื่อยทั้งกระดาษทิชชู่ทั้งขนม ขนมอีกเจ๊อยู่ในรถอะขายรถ แกโง่ไงเจ๊บอก จะไปบ้านสองคอนเอ้ย
แต่บางหุ่ง
โดยตำหงแล้วก็ข้าวปุ้นร้อย
ตำอีกแล้วบ้านเฮานะ
ข้าวปุ้นร้อยกว่ากิโลผู้ใด
แซ่บอะไรแต่มือนะ
โดยเจ้าก็ได้กินบ่
กินพอดีมาตะหนาลูกเอาไว้
เออ
ย่างบ่เที่ยงอะเด้
โอ้ย อันผู้หาเอาน้ำแดงให้เพิ่นขวดหนึ่งนะ
แล้วก็จ้องไว้ให้แม่กินได้
ปีแล้วนี่ก็เห็นเพิ่นและจื้อเพิ่น
คนก็ว่าอยู่ลูกพี่กายนี่แม่
และและอยู่ไซนี่นะ
นี่ไม่เหือเด้
คือบ่มาหาเนี่ยเนาะ
ใช่ ฮะ
เอิ้นมาหน่อยกว่า
ฮะ
ไป
อืมเอิ้นเอิ้นลงมาบ่ลงจักเถื่อ เจ๋ไปล่ะ เอ้ย
ใช่นะใช่ละ
ไทย น่าใช่เฮ้ย น่าใช่บังคับหน่อยนะ ต้องไปจื่อเสียงฮะบ่หาม ฮะ มาพี่มาลูกอืมย่างมาย่างมา
อย่างมาเถียงเถียงอย่างนั้นคนคนอย่างมาเถียงเนาะ
อืม อืมอื
ผู้แม่นะไปอย่างเถียงเถียงเลยก่อน
มแต่เห็ดบาปพี่น้องเอ้ย อื
เอาลูกอ่ะ
มฮะใหญ่เป็นบ่าวนะอืม ใจเด้อ
เอาหมอนี่ไม่เฮ็ดที่ปีแหละ
เอาเฮือนมออยู่ในนี้
เอออยู่พี่บ่
เอากับเฮือนมออยู่หนี
วันเสาร์มื้อนี้ก็เลยเจอหมอ มื้อน่ะซุเฮามามื้อน่ะจ้ะเฮ้ยจังเจอหมอนะ
โอ้นผู้แม่นั่น
อืมเด้ผู้แม่เพิ่นก็
จื้อไว้เด้อ
ตากอันน่ะ
เพื่อมาอีกปีหน้า
ตากผ้าอยู่แม่เรา
บ่มีไปไหน
โดย ไม่ใช่เฮือนนะฮัม นี่
ผมมีทางออกทางเออผมมียังออกเข่าแล้ววะนี่นี่
เอ อ หึโหลูกหลานมาถาเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยเต็มอยู่เอ้ยอุ้ยอุ้ย คือว่าเฮาขึ้นทานนี้นะเฮ้ยอืมพี่แล้วนี่นะเออ
อ่าได้มีอย่าง แต่ละมุนวุ่นวายเนาะ
ไปสิเป็นคนคลองก็ได้พี่น้องบ่อยากถ่ายร้ายในน้ำนี่อันตราย แดดเจ็บปาปาบอยู่ มันนี้ได้ผู้บ่าวมานำมาเนี่ย ว่าสิแซ่ผู้บ่าวก็บ่ได้เด้อเนาะผู้บ่าวตัวจริงมา น้องสละเออโอ้ยมากองหีบเด้ <laughs> ย่อยเครื่องมาพี่น้องเอ้ย บ้านเขาเจ้าก็ต้อนรับอย่างดี แน่นหน้าผ้าขางเนาะ เหมือนกับเป็นวันวันเสาร์ อืมผู้สาวเพิ่นก็เป็นคนบังหงกันมาหาพี่น้องแต่เฮือแล้วแต่งผ้าขาวไว้ให้หาผ้าว่าซั่นอืมพี่น้องเอ้ย
อย่างมากพักกันอย่าง
หากะจัดของเรียบร้อยขึ้นมาแต่ตะพังพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ทันอยากข่าวซะพอหาก็กินมา ยังบ่
พบพ้อกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องกราบสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะจ๊ะเด้อเปิดมาก็เจอเจ้ต้นลิ้วกับเจ้อำมาลากากีปะทะกันอยู่ เจ้ตำแล้วแม่เจ้
โอ้ยยังยัง
โอ้ย
เฮ้ยตาเด้อ
ฝีมือเจ้ต้นลิ้วปะทะเจ้อำมาลามานี่พี่น้องเอ้ย
จ้าจ้าแป๊บนึงเด้อ
บ่เห็นก็แต่เฮิงคือไซขึ้นเจ้
อะไรนะ
อลีอืม
จ้า
งามขึ้นไซขึ้น
ไม่ได้สบายดีบ่
สบายดีแต่ว่าเขาบ่ทันแล้วบ่สบายปานใด
อ๋อให้ไปซอยบ่
ยังหน้าทงหนึ่ง
ไปเกี่ยวเด้
แถวจะเสียจะอยู่ไกลกันเนาะ
จ้า
โดย
บ่มีน้ำล้างมือบ่
เป็นไดแซ่บบ่
ไอแม่
จักไปถิ่มเกิบทางใดซับ
บาทว่าจะซื้อมือเจ้า
เอาชาจอยไปใช่เลยชาจอยนะ ฮะ
ใบหนานหาย
ซาไปหนานหายเลยแต่ใบอัน
แล้วเราอยู่ในสาย
แตกแตกตะเวตั้งแต่แตกถึงทวงกระเทยตำหายห่วง
ข้างหลังนะอ้ามได้ฮะแต่ทั้งหน้าละสลา
อันนี้ผู้ได้คอบ่
เบาๆเจ๊คงแตกเด้อ
ก็บ้านนี้ว่า กระเทยตั้มยังว่า
กระเทยตามหายห่วงกันยังวะ
อืม
ปาด
กระเทยตั้มแต่บ่ต้องห่วง
เจอมราปะทะสาวต้นหลิว
แรบยันไส้ค่ะ ได้บวงมา บักมอดลาลาแล้วบวง
แซบปากลำบากตูดนะ ลองแซบปากลำบากตูดนะ
นะ ฮะ บ่บวงบ่มี
<coughs>
ฝาก
เจ๊เห็นยังพี่ต้นเลี้ยว
นะ
เจ๊เห็นยัง
สาวตัวนั้นมันเล็กนี่ค่ะอ่า
เสียวสากให้กันกินละบะ
เจอสากลูกกิน
เจิงบ่ผู้
ต้นลิ้นไอ้ต้นลิ้วแพ้
อะไร
ต้นหลิวหรือต้นหนาดคะ
ต้นหลิวค่ะ
เจอกับต้นหนาด
จ้า
พี่ใส่ละผัก ผักบ้งนะใส่ผักโตกนี่เต้ย โอ้โดย
ไม่สวยไม่เลิศไม่เกิดมันเป็นต้นหลิวนะคะ
อืม
ไม่สวยไม่ได้ไม่เกิดมาเป็นผีนะคะ
หมอยอมต่างต่างคนต่างหมอยอมกันนะ
โอ้ยตกใจเบิดเอาบ่ทันตะกี้นี่พี่น้องเอ้ย
แล้วหนูยุ่นคอกเด้อค่ะ
นั่น
แซ่บจ้าแซ่บมาเด้อใครอยากกินตำบักหุ่งกินแล้วสวยกินแล้วรวยต้องมาทางนี้นะจ้าตัวมาเลยจ้
เจ้
เอาให้หกตัวเลยค่ะรางวัลที่หนึ่งมาทางนี้นะคะ
า ก่อนจะมากินของนางก็จะให้พรนางก็ได้ค่ะ กาลิเย่นางไม่เอานะคะเอาพรค่ะ
อะไร
กาลิเย่ บรรยากาศพี่น้อง
กินแล้วก็นางเก็บถ้วยนะคะอย่าทิ้งหรอกลอยอยู่โดนวัดนะคะนางจะเป็นบาป
กินแล้วกรุณาเก็บด้วย
เก็บแต่ถูกเอามานี่จะกลับบ้านเอง
แหมเป็นมือกล้องอยู่แล้วดาเลย
เบิ่ง ลองเบิ่งซื่อๆ
กินนะว่าเผ็ดกับเผ็ด
อันนั้นอันนั้นเพชรอันนั้นเพชรสั่งน้ำเคี้ยวมาให้พวกซ้ำแน่
เอาแล้ว
น้ำเคี้ยวเด้อ หนูกินแป๊บนะคะหนูกินเป๊ปซี่ค่ะ น้ำเป๊ปซี่บ่ จ้า น้ำเป๊ปซี่ในจอกหนึ่ง
มาไม่ควรว่ามาตั้งอย่างนี้มาตั้งอย่างนี้
มือต่ำพี่น้อง ต่ำจนเป็นวิน กลับไปสิบ่กินยาพาราบ่
เจ็บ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 กระเพกระเพกแตกถึงสวงกระเทยตำหาย อย่าเครียดพี่น้องเครียดมาหลายเดือนแล้ว มันนี่อำรักกากีมาบ่ต้องเครียดนะจ้า
จ้า วันนี้ตำให้น้ำแตกไปเลยค่ะ
Thank you so much.
อืมปลาแดกเบิร์ดอีก
เปิดแปลกไหมแน่
โอ้บอกสุภาพประแดก
ปลาแดกปลาแดก
ปลาร้า
นี่ น้ำน้ำจ้าน้ำจ้า
บริการน้ำ ต่ำจนเป็นวินเอาเลย
โอ้ยสูตรได้นี่ สูตรอายิโนโมโตะห่อหนึ่งเลยลง
รับประกันความแซ่บโดยอำมาลากากี
ราชนีแห่งท้องทุ่งนา
แน่นอนจ้ากินแล้วสวยกินแล้วรวยต้องกินส้มตำอำรากากีนะจ๊ะ
ว่าเป็นแม่ค้าอะไรบ่พี่น้อง
ผู้ใดเป็นหนี้มากินส้มตำอำมาลากากีได้
<laughs>
เกือบ
แซ่บ
อ้าว
เอาฮอดมื้ออื่นเศร้าเป็นหยังเจ้
โอ้ยหาผัวให้ได้แถวนี้แล้วสิได้มีหมองนอน
พูดเจ๊เจ๊เจ๊ข้างหลังกูหาหาผัวให้แนวดิผู้ทั้งผู้มันบอกว่าเด้อสาว
พยาบาลประกาศให้แน่อยากได้ผัว
พูด เดี๋ยวพ่อใหญ่บ้านสิเอาเองมาซั่น <laughs> พี่น้อง
เว้าโน้หัวม่วนซื่อๆเนาะ เอา
ปุ่นทางนี้กะ เบิดไปสองสามถังแล้วพี่น้องเอ้ย
หลักเงินเลย
อ้าวค่ะบ่วงค่ะ
เพื่อนแนะนำให้ก็ลูก
บ่วงก็ออกยากยากแม่ป่าเอ้ย เว้ยเสียงหยัง
บ่มีบ่วงว่าแม่
ขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคนที่ผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลัง
โอ้
สมทบ
บ่ใช่นี่นะ นั่งนะแม่นี่
น้ำกระปุกพี่พี่พี่เอาเขาพี่ดาว แซ่บบ่สุเจ้าซีมือกระเทย แซ่บ ผู้สาวมีแต่ตะอูตะอ้อ หน้าแดงปากแดงปลูกไปลอยอยู่ว่าอยากได้มือเป็นลูกไผ่เด้ เมื่อบ่เป็นลูกไผ่เขานะ หืม
พี่แต้วพี่แต้วพี่แต้ว
เห็นบ่
อะไรไอ้ไก่
ไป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 ลงจอด
ไอ้ไก่นี่เห็นผู้สาวไม่ได้เลยนะแก
เออไปไปไปลูกไปไป กินมากินต่ออยู่ตรงอะไรคนนั้นเป็นคนนั่นเด้อพ่อเข้าแจกก็บันเด้อกินบริเจ้าภาพเป็นอยู่ยังจงอยู่
น้ำเฮาฮอดซะแล้วน้ำเฮานะ เอ้ย เรือน้ำอยู่แค่นี้พี่น้อง
น้ำหวานกันยังอยู่สองสามมัน
น้ำแข็งเฮาไปเบิ่ง
แพ็คผลเพลงว่ะ
ผู้บ่าวน้อยก็มาซอยอยู่
เออ พวกกันโทษประสานกันมาบอกไปสิเขาเขากินแล้วบ่ว้ายจะสิเบิดแหละข้าพเจ้าว่ะ
ซอยตักน้ำแข็ง คนก็ยังอืบนะพาข่างพี่น้องเอ้ย
หยิบมาไว้ไว้ว่ะ
ยังอีจอย
เอา
มึงสิมาเสิร์ฟติ
อะไรก็กิน
พี่เข้ามาพี่
เอาเคยตัก
อย่าไปงมหลายลูกเอ้ย อันน้ำแข็งอันจะไปงมหลาย อาจจะจ่ายให้ตามระเบียบเออคอย
ข้างหน้าเฮาก็สิเป็นโรงทานมาจากสวรรค์พี่น้องเด้
คอยคอย
มีน้ำมีไข่และมีอีหยังอีกหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย
เจแลนเว้ย เจแลนแล้วก็ในบ้านเต้นด้วย จำนวนมักพริกผักไทยน้ำปลาปลาแดกมีน้ำต่างๆถ้ามันเรือแล้วเอาเมียนอยู่วัดเด้อถ้าไม่เรียกแล้วเขาเอามาใส่
ให้สะจอยไปประจำที่แทนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เออ จำนวน มักพริกปลาแดก หมากหลอกหมากเล่นมันยังก็ตามที่เครื่องเรือเขาก็ต้องเอาเขาเวียน เอออยู่ในวัดเอาใส่ตู้เมียน
เย็นลายสีไว้หน่อยเฮ้ยจอย
มือสมมติว่ามีเวียกแขกมามาหอดเขาก็ออกมาตำ
เย็นเต็มเต็มจอกนะจอย
เขาก็สู้แต่บักคุง มันก็ลุดไปเด้อ บ่ให้จับไปจับมาที่จะเอาขึ้นร่วมบ่เดียว เรื่องที่เหลือกินน่ะนะ
กี่ สาวจ้อยบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปทางใด
พูน
เปลี่ยนกากี
เพื่อนั่งไฟนั่งมันอยู่นกน้อยนกไงก็พุ่นนั่งกระจูกระจอก ไปไม่ได้ละ พี่น้อง